ไม่ใส่ผัก
ไม่ใส่ผัก
ไปรอแต่ไปรอเฉย
เส้นเหลืองใส่ผักไหม
ไม่
ไม่ใส่นะ
หนูต้องว่ากีตาร์เหรอ
ได้เลย
แยกน้ำ
กี่ชามอ่ะ390 บาท
นี่ค่ะ
ครับ
น้องไม่เอาผัก
ได้เลย
อาแบบปรุงให้ด้วย
นี่ไง
นี่ของป๊าป๊าใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากเท่าไหร่
หนูก็อย่าใส่เยอะสิ
เดี๋ยวป้าท้องเสีย
หนูชอบกินถั่วใส่เยอะๆเลย
โอ้โห น่าจะเผ็ด
น้ำตาลอีกนิดนะ
โอ้ของป้า
แพงบอกไม่สน
พี่ขานี่ค่ะเงิน
ครับ
พี่
นี่เราจะเอาตะเกียบ
แป๊บนึง เผ็ดไหมเนี่ย
กลับมาเอาตังค์ด้วย
โอเค
โอเค ขายดีไหมคะวันนี้
ได้อยู่นะครับเรื่อยๆจ้ะ
เนาะ แยกน้ำ
ถ้วยโฟมมีไหมคะ
มีครับ
อ้วนไปเอาถ้วยมาใส่อย่าใส่โฟม
อ้าวทำไม
เป็นมะเร็งนะ ขอเตือน ไปเอาถ้วยมาใส่ อย่าขี้เกียจลูก
ได้แล้วครับ
ค่ะ เออนานแล้วนะไม่มาแถวนี้ใช่ไหม
มานะครับแต่ไม่ค่อยได้เข้าซอยนี้
เหรอ เออไม่ค่อยได้เข้าซอยนี้พอเห็นอีกทีนู่นออกไปแล้ว
ใช่
วันนั้นขับรถออกไปอ้าวก๋วยเตี๋ยวไอ้เนาะ ลูกบอกแม่ไม่ทันแล้ว
ร้านมีแต่แม่อยู่แล้ว
เหรออ๋อแม่อยู่ร้าน
ใช่ครับ
พ่อเลาะเหมือนเดิม
ใช่ บะหมี่แห้งนี่ใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
โอเค
โทรอยู่ตรงนี้มีอาหารมีนิดเดียวบิ๊กเตะคว่ำแล้วก็เดิน
อืม เหรอ
อาหารมีนิดเดียว สงสัยไม่ชอบ อาหารน้อย มันไม่ถูกใจ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วอ้วน
อันนี้เป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กจ้ะเส้นเล็กน้ำตก
ใส่น้ำเลยหรือแยก
ใส่น้ำเลยค่ะ
โอเค
ปรุงก่อน เมื่อกี้ปรุงไปให้ป้าน้ำแดงเจ๋เลย
อุ้ย
เผ็ดไหมล่ะ
ป้าบอกพอได้
เออ
แต่ป้าก็หยิบน้ำมาตั้ง2 ขวด
เออ ก็บอกแล้วไงใส่ให้ชิมก่อน เต้นไม่ชิมมาใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
หนูไม่กล้าชิม
อืม
กลัวมันเผ็ด
อ้าวเราจะได้รู้ไงว่าเผ็ดไหม
เดี๋ยวใส่น้ำตาลมาให้ลูกก็ได้
หยิบเลย
ไม่